เอาหันสวัยดีพอแม่พีน้องแม่จะผูจุกน้องก็เด้มเมาสอเมาหลอกตัวเมาตเมาสอน้าเมาสอนวาน้าไปเลยเด่มาสอนควาน้ำวปเลเสียงานสไปเลยมาอนน้สาวไปเลาสนสาเยเนห้าปเนมานขไปเมาสขาน้าได้มักตัววาวไเเมานข้สอนควาเลยมสอนขวานสาวไมอ้สาวนน้าหน่อยเสียงมาเสียงนข่นสียงตึกเนาะ จาเมาเหล่าตัวเมาลันตาซะจะเอาไปกินไปขายจะหางจะมีและตัวไงเม้าเมาไข้เบื้องไข่แม่นอาจุบมันตุกอกกันกน่ะวินเบื้องตัวนี้นะไหนเ <c oughs> สียงตึก เยินกระสาน้อยใครไม่เปลี่ยนกระสาน,น,นายักแล้วมะ cái mình đi mới vướng hoa cái này đây mới làm hoa cái đây ờ thử ấy lúc nào màn phủ màn phá lúc nào màn củ màn nhỏ đây Mít đậu, mít ngoan đậu

เจ็ดเป๊ตัวเหนียวเธอแค่นี้เมื่อวันมาเห็นข้างในขอเมีนมาวันมาเราเสียงเงน่ะกักซึบวันเป็นนองไปเม็ดสุกบเบิงมาตั้งนี่นะเบึงกล่องตังนี่นะ

nó chọn sướng sướng là mọi sòng mẹ chọn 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 trộm chọn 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 mà พวรสุงการเดืแค่เป็นตุ้นเน่จะให้เขาไปติ๊กน้ามัน

มินจะมาความปยนยกกันในเสียงอาเอมันถามีบอนมันเอากันเหน่น้อยกาเดียวครับไปลักง้มงุมงุเสียงไหลดูกกว่าดีนะครกอบแมนบลที่สงแล้วไปเราก็ไหลเน่ใครมันนี้ไปโซวันมากไปเลย เสียงไม่เสียงเนะี่ยเสียงแต่เสียงว่าเนาะมาสามซีนหนอนตัวหนึ่งหนอนแห้งห่าเรา <c oughs> ไม่ได้ตัวหนอนกระเด็นขึ้นในนี้ฝูราก่อนยังไหนแต่ฝูละกอบเพียยังหาปันฝุดเดียวซะเสียง, <c oughs> งตึกข <c oughs> ักตึกขนะึ้นมามึงก็ได้ไหนแต่มัดไม่ได้ครับมึงก็ไหน ไหบีไปจะลงได้ก็อ้อเลยเนาะอืมพอดีแต่บ้านไฟ <c oughs> เลือดสาเหตุแค่ไหนออดโชคดีนะแม่ทุกคน